สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำแซลมอนดองซีอิ๊วแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆ สามารถทำขายสร้างรายได้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ แซลมอนจะเลือกซื้อแบบเกรดซาซิมินะคะ ได้มาล้างให้สะอาดแล้วก็ซับน้ำให้แห้งค่ะ จากนั้นก็ดึงก้างออกให้หมดนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปค่ะ แล้วก็พยายามใช้มีดที่คมหน่อยนะคะ เวลาหั่นลงไปเนื้อปลาจะได้ไม่ดูเละค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีมีดสำหรับแล่เนื้อปลาโดยเฉพาะได้ยิ่งดีเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีแซลมอนหั่นชิ้นค่ะ ขิงแก่หั่นแว่น ซอสถั่วเหลือง ในคลิปจะใช้เป็นซอสถั่วเหลืองคิคโคแมนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมิริน น้ำตาลทราย น้ำเปล่า พริกจินดาแดง กระเทียมจีน แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมด เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ กระเทียมจีนนำมาหั่นเป็นแว่นบางๆค่ะ พริกจินดาแดงก็นำมาซอยบางขนาดพอดีนะคะ ต่อไปตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วยมิรินค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงแก่หั่นแว่นนะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมเดือดนะคะ ใช้เวลาต้มมาประมาณ 5-7 นาที ส่วนผสมก็เดือดได้ที่นะคะ ลองชิมรสดูได้รสที่พอดีพอใจแล้วก็ปิดแก๊สพักทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำขายนะคะ ก็จัดเรียงชิ้นปลาแซลมอนใส่กล่องค่ะ ในคลิปจะใช้เป็นกล่อง PP ใสขนาด 750 มิลนะคะ ใส่กล่องละ 10 ชิ้นกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะตั้งราคาขายเท่าที่เคยเห็นเขาขายกันนะคะ กล่องหนึ่ง 230 กรัม ราคา 350 บาทค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็เกรดของเนื้อปลาด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับราคาได้ตามความเหมาะสมค่ะ ต่อไปโรยหน้าด้วยกระเทียมพริกจินดาแดงแล้วก็งาขาวคั่วนะคะ กะขนาดให้พอดีค่ะ สุดท้ายกรองน้ำซอสที่เราต้มไว้ใส่กล่องให้พอท่วมนะคะ ส่วนขิงเราจะทิ้งไปนะคะ จากนั้นปิดฝานำไปแช่ตู้เย็น 1 คืนค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็นมา 1 คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ นุ่มหอมมันรสชาติกำลังดีอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำทานเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ หรือใครจะทำขายสร้างรายได้ก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ